Apex Medical Center จัดเทรนนิ่งเครื่อง Sylfirm X Plus ดึงปุ๊กลุกร่วมเผยเคล็ดลับผิวสวยกระจ่างใส ผู้นำนวัตกรรมเสริมความงามระดับสากลสถาบันความงามที่มีสาขามากที่สุดในเมืองไทยถึง 50 สาขา และได้รับความเชื่อถือในมาตรฐาน Apex Medical Center พร้อมเดินหน้ากับแคมเปญใหญ่ 28 ปีแห่งความงามที่คุณวางใจ พร้อมก้าวสู่หัวใจของผู้ใช้บริการตลอดไป และหนึ่งเทรนด์ความงามที่คงครองใจผู้ใช้บริการในคลินิก Apex Medical Center คือนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพของเครื่อง Sylfirm X Plus ซึ่งตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวได้ตรงจุด เหมาะกับทุกสภาพผิว มอบผลลัพธ์ให้ผิวสวยดูดีเปล่งประกาย กระชับฟื้นฟูสภาพผิวให้กระจ่างใสอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเครื่อง Sylfirm X Plus จึงสร้างความพึงพอใจทำให้ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก Apex Medical Center ได้จัดกิจกรรม Exclusive In-House Sylfirm X Plus Training at Apex Surgery Hospital เพื่ออบรมแพทย์พิเศษการใช้เครื่อง Sylfirm X Plus โดยมีผู้เชี่ยวชาญมาร่วมสาธิตและให้คำแนะนำการใช้เครื่องมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ซึ่งเครื่องดังกล่าวเป็นอุปกรณ์ RF Micro Needling ที่อเนกประสงค์ ที่สุดจากการทำงานของเครื่องมือที่ส่งคลื่นวิทยุผ่านเข็มขนาดเล็ก ที่ครอบคลุมปัญหาหลากหลาย รักษาปัญหาสิว รักษาปัญหาเม็ดสี รอยแดง และริ้วรอยต่างๆ สามารถควบคุมผลลัพธ์ของการกระชับผิวการสร้างเม็ดสี เผยผิวกระจ่างใสอย่างมีประสิทธิภาพ โดยผ่านการทดสอบในความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ
ค่ะก็งานในวันนี้นะคะเป็นงานครบรอบ 28 ปีของ APEX ค่ะมีชื่อว่า APEX 28 ปีแห่งความงามที่คุณไว้วางใจนะคะ 28 ปีนี้บอกถึงว่าเรามีมาตรฐานค่ะและเรามีการดูแลมาอย่างน้อยแบบ 28 ปีการดูแล 28 ปีของเราเนี่ยมีมาตรฐานของการรักษา มีการ train แพทย์มาให้มีมาตรฐานที่สามารถดูแลคนไข้ได้อย่างดีค่ะทีนี้ 28 ปีของเราเนี่ยเราดำเนินการมาทำให้เรามี 50 สาขา รวมถึงมีโรงพยาบาลศัลยกรรมของ Apex นะคะที่สาขาเพลินจิตค่ะ 28 ปีเราดูแลเรื่องอะไรบ้าง เราดูแลไม่ว่าจะดูแลแค่หน้าอย่างเดียว เรามีหน้า มีผมค่ะ มีดูทันตกรรมนะคะ มี anti aging ค่ะ แล้วก็มีดูแลเรื่องกระชับสัดส่วนนะคะ สามารถดูแลได้ตั้งแต่ปลายผมจบปลายเท้าค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ตอนเช้านะคะ เรามีการเราเปิดตัวเครื่องนะคะ แล้วก็มีการ training อัปเดตนวัตกรรมค่ะ เป็น in-house training ดูแลเรื่องว่ามีอัปเดตนวัตกรรมใหม่ของแพทย์นะคะทำให้แพทย์ของเราเนี่ยทันสมัยอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ
ความพิเศษของเครื่องนี้มันเป็นยังไง
สำหรับความพิเศษของเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่สามารถทำได้หลายอย่าง ดูแลไม่ว่าจะเป็นรูขุมขนกว้างนะคะ ผิวเหี่ยวยับย่นค่ะ แล้วก็ดูแลเรื่องสิวฝ้ากระ สามารถดูแลเม็ดสีได้ ดังนั้นเนี่ยเป็นเครื่องครบจบในเครื่องเดียวค่ะ สามารถทำอันเดียวแล้วสามารถแก้ไขปัญหาได้หลายอย่าง ที่สำคัญก็คือว่าการพักหน้าน้อยทำให้คนไข้เนี่ยสามารถทำได้เรื่อยๆค่ะ
อย่าง 28 ปีแล้วเดี๋ยวจะมีแคมเปญอะไรออกมาบ้างครับ
สำหรับแคมเปญอันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นการ ดูแลทั้งปีเนี่ยทั้งปีเราจะมี Exclusive Event ค่ะ แล้วก็ Exclusive Campaign ค่ะ ซึ่งเราจะมีเป็นแคมเปญที่เราไม่เคยมีมาจากการของ APEX เลยค่ะ แล้วเราจะมีมาตลอดทั้งปี ดังนั้นเนี่ยอยากให้พี่ๆช่วยติดตามดูค่ะว่าเราจะมีอะไรมาบ้างค่ะ
อย่างคุณหญิงเองครับวันนี้ทางควอนตัมได้นำเครื่องมือแพทย์ดีๆมาทางเอเปกด้วยครับยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแล้วก็แสดงความยินดีกับทาง APEX ด้วยนะคะที่ ดำเนินกิจการแล้วก็ได้เป็นคลินิกพรีเมียมมาถึง 28 ปีแล้ว แล้วก็ยังให้เกียรติเลือกตัวเครื่อง Sylfirm X Plus เนี่ยเข้ามาอยู่ในคลินิก แล้วก็ดำเนินกิจการทำให้มีการโปรโมททำให้เครื่องเราเนี่ยเป็นเครื่องที่ค่อนข้าง โด่งดังพอสมควรนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยติดตามต่อไปด้วยว่า next campaign ที่อาจจะมีการ X กับ Quantum Healthcare Thailand อีกเนี่ยจะเป็นตัวเครื่องตัวไหนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อย่างเครื่องนี้ได้รับการรับรองมาตรฐานยังไงคะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น US FDA หรือ CE แล้วก็มีเรื่องของ paper ทางวิชาการเนี่ยมารองรับในเรื่องของการรักษาในทุกๆ indication ที่ทางอาจารย์โจ้ได้กล่าวไปนะคะ
อ่ะอย่างปุ๊กลุกเองล่ะคะวันนี้มาร่วมงานด้วยหนึ่งสาวสวยที่สวยตลอดกาลของเรา
ค่ะก็มีโอกาสได้ลองใช้เครื่อง Sylfirm ค่ะซึ่งก็รู้สึกได้เลยว่าเหมือนรูขุมขนกระชับขึ้นแล้วก็ผิวเราฟูเพราะว่ามันมีการสร้างกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกริ้วรอยจางลงแล้วก็รู้สึกว่าหน้ากระชับขึ้นค่ะ
อืม อืมอย่างเราเองดูแลตัวเองมากน้อยขนาดไหนคะ
สุดๆค่ะขึ้นเลข3 <laughs> ขึ้นเลข3ก็สุดๆค่ะคืออะไรที่เป็นนวัตกรรมที่ดีและใหม่แล้วก็ได้มาตรฐานก็คือต้องลองค่ะ
ส่วนตัวลองแล้วความประทับใจของเราล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
คือเรารู้สึกเองก็ไม่เท่าคนอื่นรู้สึกเนาะแล้วพอเราทำไปแล้วเหมือนคนรอบข้างก็ทักอะค่ะโดยเฉพาะช่างแต่งหน้าว่าเออวันนี้ผิวอิ่มฟูขึ้นนะแล้วก็รู้สึกว่าผิวกระจ่างใสขึ้นแล้วก็เขารู้สึกว่าเหมือนผิวเรามันไม่แห้งแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ก็เรียกว่า happy
แฮปปีมากๆค่ะอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ลองค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะคุณหมอช่วยฝากหน่อยค่ะ28 ปีกับ50 สาขาแล้วก็โปรเจกต์พิเศษที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝาก APEX นะคะ APEX 28 ปีแห่งความไว้วางใจค่ะ ทีนี้ก็คือเรามี 50 สาขารวมถึงโรงพยาบาล Apex นะคะ แล้วก็เรามีฝากสาขาน้องใหม่ค่ะ เป็นเซ็นทรัลนครสวรรค์นะคะ สาขาน้องใหม่ของเราสาขาที่ 50 ค่ะ เราฝากทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความงามนะคะทาปลูกผมค่ะ เรามีปลูกผมนะคะ ทำทันตกรรมค่ะ anti aging ค่ะ แล้วก็เรายังมีดูแลเรื่องกระชับรูปร่าง ดูแลสัดส่วนนะคะ สามารถดูแลได้หมดเลยค่ะ ถ้าสงสัยมีปัญหาคิดอะไรไม่ออกถาม APEX ค่ะ ก็ search มาเลยค่ะคำว่า Apex ค่ะ ติดตามได้ที่ LINE Facebook IG Page แล้วก็ TikTok ค่ะ มีหมดทุกอันค่ะแพลตฟอร์ม